โปรเจกต์จบกลุ่ม เรียนรู้เส้นทางอาชีพในสายไอทีในโลกเสมือนสามมิติ ในส่วนนี้คือ ขั้นตอนการเปิดตัวเซิร์ฟเวอร์ เข้าไปที่โฟลเดอร์ OpenSim 0.7.6.3 หลังจากนั้นเข้าไปที่โฟลเดอร์ bin และหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า opensim.32bit พอเปิดแล้วรอสักครู่ ต่อมาใช้คำสั่ง load oar bu.oar คำสั่งนี้คือการอัปโหลดไฟล์งานเข้า Database Server หลังจากใช้คำสั่งนี้แล้วรอประมาณ 10-20 นาที หลังจากที่ใส่คำสั่งแล้วให้กด Enter หลังจากอัปโหลดไฟล์งานเข้า Database Server แล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ให้ดับเบิลคลิกเข้าที่ตัวเกมที่มีชื่อว่า Singularity 64 bit Viewer หลังจากเข้ามาในตัวเข้าเกมแล้ว ก็จะมีให้ใส่ Username และ Password ส่วนช่องนี้ให้เลือกเป็น localhost ส่วนช่อง Start Location ให้เลือกเป็น My Last Location หลังจากนั้นกดปุ่ม Login ซึ่ง Username Password Folder OpenSim 0.7.6.3 ไฟล์งาน bu.oar และตัวเข้าเกมจะอยู่ในแผ่น CD ทั้งหมดครับ หลังจากที่อยู่ในเกมแล้ว ตัวละครของเราจะอยู่หน้าตึก ตึกนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นจะแบ่งตามสาขาที่เรียน ชั้นที่ 1 สาขา CS หรือ Computer Science ชั้นที่ 2 สาขา SE หรือ Software Engineering ชั้นที่ 3 สาขา IT หรือ Information and Technology ในแต่ละชั้นจะมีการแนะนำอาชีพที่ตรงตามสาขาที่เรียน 4-7 อาชีพ และถ้าหากเยี่ยมชมภายในตัวตึกครบทั้ง 3 ชั้นแล้ว ก็สามารถเล่นมินิเกมเขาวงกตได้อีกด้วย ตรงนี้คือป้ายแนะนำผู้เล่น ในชั้นที่ 1 ซึ่งแต่ละส่วนของสถานที่ทางทีมผู้พัฒนาได้ใส่ป้ายแนะนำรายละเอียดต่างๆ เพื่อแนะนำข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้เล่น เช่น ป้ายแนะนำการควบคุมตัวละคร ป้ายสอนการใช้เทเลพอร์ต ป้ายกฎกติกาของมินิเกมเขาวงกต ป้ายแนะนำวิธีเปิดคลิปเสียง และป้ายแนะนำวิธีเปิดดูประวัติไอดอลทางด้านคอมพิวเตอร์ วิธีการใช้ป้ายแนะนำผู้เล่น ให้คลิกซ้ายที่ป้ายที่ต้องการที่จะดู และอ่านข้อความที่อยู่ข้างในป้าย ต่อมาห้องนี้คือห้องของสาขา CS หรือ Computer Science โดยห้องนี้จำลองโต๊ะทำงานของอาชีพดังต่อไปนี้ 1. โปรแกรมเมอร์ 2. Web Developer 3. IT Manager 4. Database Manager 5. IT Business และ 6. Network Manager นอกจากนี้บนโต๊ะทำงานของแต่ละอาชีพยังมีหน้าจอคอมที่แสดงหน้าต่างโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับอาชีพนั้นๆด้วย และมีคลิปเสียงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และคุณสมบัติในการเป็นโปรแกรมเมอร์ วิธีฟังคลิปเสียง คลิกที่แผ่นป้าย และรอสักครู่ หลังจากนั้นกดตรงปุ่มเพลย์
The Role of Programmer
ถ้าหากต้องการดูจอใหญ่ ให้ดับเบิลคลิกที่วิดีโอ และคลิก Adobe Flash Player ตรงแถบข้างล่าง
บทบาทหน้าที่ที่สำคัญในการเป็นโปรแกรมเมอร์ อย่างแรก Smart Learning ต้องเป็นผู้เรียนรู้เทคโนโลยีและติดตามข่าวสารไอทีอย่างสม่ำเสมอ อย่างที่สอง Teamwork โปรแกรมเมอร์มีการทำงานร่วมกันเป็นทีม ดังนั้น Teamwork จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อลดปัญหาการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน และเพื่อให้งานที่ได้ออกมาตรงกับ requirement ที่ลูกค้าต้องการ อย่างที่สาม Logical มีการคิ คิดวิเคราะห์ให้เป็นระบบ ใช้ประสบการณ์มาช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเขียน coding อย่างที่สี่ Punctual มีความตรงต่อเวลาในการทำงาน เพื่อให้โปรเจกต์ส่งมอบตรงตามวันเวลาที่ได้ตกลงกับลูกค้า
หลังจากดูเสร็จแล้ว ให้กดปุ่ม ESC ตรงคีย์บอร์ด 2 ครั้ง หลังจากชมห้องของสาขา Computer Science เสร็จแล้ว และต้องการชมห้องของสาขาอื่น ที่เหลือให้เดินออกมาจากห้องและใช้ห้องเทเลพอร์ต วิธีใช้ห้องเทเลพอร์ต ให้ยืนที่หน้าห้องเทเลพอร์ต และเลือกชั้นที่ต้องการไปโดยกดคลิกขวาที่ตัวเลข 1 ถึง 4 และเลือกฟังก์ชันที่เขียนว่าสาขา SE 2 หากไม่รู้ว่าเลขที่เราต้องการจะไปนั้นคือชั้นอะไร ให้ดูที่แผ่นป้ายข้างล่าง สำหรับใครที่ไม่อยากใช้เทเลพอร์ต ก็สามารถใช้บันไดได้ โดยบันไดจะอยู่ตรงที่มีป้ายสัญลักษณ์สีเขียว และเขียนว่าบันได ชั้น 2 ในส่วนนี้คือป้ายประวัติไอดอลทางด้านคอมพิวเตอร์ มีทั้งหมด 6 ป้าย อีก 2 ป้ายจะอยู่ที่ชั้น 3 โดยภายในป้ายจะมีชื่อ วันเกิด ผลงาน ประวัติย่อ วิธีดูประวัติไอดอลทางด้านคอมพิวเตอร์ คลิกที่ป้าย เมื่ออ่านเสร็จแล้วให้กดปุ่ม ESC ที่คีย์บอร์ด 1 ครั้งเพื่อออกครับ ในส่วนนี้คือ ห้องของสาขา SE หรือ Software Engineering โดยห้องนี้จำลองโต๊ะทำงานของอาชีพดังต่อไปนี้ 1 Project Manager 2 System Analyst 3 Software Quality Assurance 4 Software Tester 5 Developer 6 Requirement Engineering และ 7 Software Architecture นอกจากนี้บนโต๊ะทำงานของแต่ละอาชีพยังมีหน้าจอคอมแสดงหน้าต่างโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับอาชีพนั้นๆด้วย และก็มีคลิปเสียงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และคุณสมบัติในการเป็น Project Manager และอีกหนึ่งคลิปคือ คลิปเสียงบทบาทหน้าที่และคุณสมบัติในการเป็น System Analyst ชั้น 3 ห้องนี้คือห้องของสาขา IT หรือ Information and Technology โดยห้องนี้จำลองโต๊ะทำงานของอาชีพดังต่อไปนี้ 1 2D Animator 2 IT Support 3 Movie Maker 4 Webmaster 5 3D Animator และ 6 Web Developer นอกจากนี้บนโต๊ะทำงานของแต่ละอาชีพ ยังมีหน้าจอคอมที่แสดงหน้าต่างโปรแกรมที่จำเป็นสำหรับอาชีพนั้นๆด้วย และยังมีคลิปเสียงเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และคุณสมบัติในการเป็น Animator และอีกหนึ่งคลิปคือ บทบาทหน้าที่และคุณสมบัติในการเป็นเว็บมาสเตอร์ทั้ง
หลังจากที่ดูครบทั้ง
3 ชั้นแล้วสามารถเล่นมินิเกมเขาวงกตได้ โดยการไปที่ มินิเกมเขาวงกตนั้นเราจะต้องใช้ห้องเทเลพอร์ต ให้เลขป้ายเลขที่ 4 และคลิกที่มินิเกมเขาวงกต นี่คือมินิเกมเขาวงกต เมื่อผู้เล่นได้เยี่ยมชมตัวตึกทั้ง 3 ชั้นแล้วสามารถทดสอบความรู้ ความจำ ที่ได้ทำการศึกษาโดยการเข้าเล่นเกมมินิเกมเขาวงกต ซึ่งจะประกอบด้วยโจทย์ 10 ข้อ 1 คำถาม จะมีตัวเลือก 2 ข้อ ถ้าผู้เล่นตอบถูกจะหาทางไปยังข้อต่อไปได้ แต่ถ้าตอบผิดจะพบกับทางตัน และต้องเดินย้อนกลับมาที่คำถามเดิมที่เราตอบผิด ตรงนี้คือทางออกจากเขาวงกต ถ้าหากต้องการเยี่ยมชมตัวตึกอีกครั้ง หรือต้องการเล่นเกมเขาวงกตอีกครั้ง สามารถใช้ห้องเทเลพอร์ตไปยังสถานที่ต้องการได้